เอาละครับผมอยู่กับช่อง ไอ เกมเกมอย่างนี้นะครับผม วันนี้มาเล่นเกมนะครับกันนะครับทุกคน ชื่อ
เรารักส้มนะ
นะ อันนี้คือ โอเค
ส้มสัญญากับเรา
โอเคนะโอเคเราแป๊บแป๊บระดับตูอยู่ไหน
ว่าจะไม่ทิ้งเราไป
เออ อะ ก็ทิ้งดาบไป แป๊บนึงนะครับผมขอปรับเป็นเกมโหมดหนึ่งก่อน ผมทิ้งดาบไป แป๊บแป๊บโอ้ยเอนเดอร์แมน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ จะทิ้งอันนี้ก่อน โอ้ทิ้งผิดดิโก้ ดาบไหนวะ หาดาบนี่ไง จะได้ ไม่ผิดอัน อันนี้สิ ใช่นี่แหละแล้วก็ เก็บมันศูนย์หน่อยนะครับเบอร์เลย เอ็มศูนย์นะเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเลยเฮ้ย คุณตกเกิดอยู่ เฮ้ยช่วยมั้ย ถ้าอยากช่วยเฮ้ย ถ้าคุณอยากช่วยก็กดไลค์ครับ เพราะว่าการช่วยครั้งนั้นมันจะ ทำให้ ไอ้นั่นระเบิด กูตัดต่อไม่เป็นมันขึ้นรูปไม่ได้ มันจบถ้ากดไลค์แล้วก็ไปก่อน เลยนี่ อันนี้แหละ คือตามจริงอัดไปหนึ่งคลิปแล้วนะ เพราะว่าคือ แบตหมด ใช่แบตหมด ใช่แบตโทรศัพท์ด้วย สวัสดีตอนกลางคืนนะครับ จะทำคลิปเทียมหรือเปล่าครับ ไอ้คลิปดองหรือเปล่าครับพี่บอทำ แล้วใช่บอทำแล้ว แตก สวย กดไลค์กันแล้ว
จะรีบไปไหน
<laughs> วิธีกดไลค์ กดแค่นั้น กดตรงลูกนิ้วโป้งขึ้น อ๋อทำไมกูเก่งวะเนี่ย ไม่ตามจริงกูไม่เก่งดีกว่าทำไมกูเก่งจังเลย งง จบไปนะ โอ้โหอันนี้ขวาประมาณนี้นะ แตก แตกสวยอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ไปไหนละ โอ๊ยปุ๊บปุ๊บ แตก ได้บ่ งั้นขอไปตรงเร็วก่อน กดเลย เออวะลืมขอคนดูว่า ก่อนที่จะไปดูนะครับ กดไลค์กด subscribe แบบนั้นด้วยคุณลืม เออเจ็ดบอล
ไป ไป
กับเดินงั้นอ่ะ
ไป ถ้าไม่เจ้าดิเรา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เก็บไว้โอ้ โอ้ โดนอะไร ความโดน อะไร ดูก่อนโอ้ โอ้ ตกเกิดเนี่ยโอ้ โอ้ เอา ไปไหนลูก นี่อะไร เออเออ เยอะ อยากไป คืออะไรเอออ่ะฮะ
ไปค่ะไปไปพูดเองคิดเองคิดเองค่ะหรือกล้ามา
โอเคงั้นก็เกิดใหม่ เย้ยเกิดใหม่ เออตาย ตาย เออเบอร์ เดี๋ยว เอาเชียแล้ว ตรงไหนวะงงเอา เอาเอาเอา เออเชื่อมนะครับทุกคน เช็คเรื่องมันกะกี้เอาขยับไม่ได้ มันขยับไม่ได้วะ แมปน่าจะโหลดไม่ทันนะ โอเค เข้าไปใหม่ เอ็นดิ้งที่บอก นี่ทางนี้ ไหนวะ ไอ้พวกชุดชั่วตายเลยนะวะหัวร้อนละ อันนี้คือหัวร้อนง่ายนะครับ ใช่หัวร้อนง่ายมาก ออกไป จุดชั่วตายให้หมดให้ตายให้หมด ตายให้หมดไป เดี๋ยวตายเดี๋ยวมีขอทำคลิปแยกนะครับ